เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าตรู่เลยนะครับผม ตอนเช้าวันนี้แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ แต่เช้าเคลียร์พื้นที่นะครับผม จะรีบออกไปตัดหญ้าเชอรี่เอ ตัดหญ้าไปให้คุณยายกำไลนะครับผม เร่งทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผม <laughs> มีออเดอร์รออยู่ข้างหน้านะครับ ครับผม ก็ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว มันแกะไปใช้ตีนมันลอกมันไปแล้ว ยังใส่หนัง โอ้ จะไปหมดไหมเที่ยวนี้ เอ๊ะ มันหนาอยู่ฝั่งนี้ฮะ เต็มเลยไปเลย ทำไงทีนี้ หมดไหม หมดไหม สาม อันนู้นก็สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ สาม แล้วสี่ร่อง เป็นเจ็ด เดี๋ยวนี้หนาดิ นี่หนา ซอยแถวนู้นทะลุก่อน สามแถวทะลุ แล้วก็สี่แถวนี้กลับข้างกลับลำ ไปส่งคุณยายกัน ครับผม กำไร โอ้ เที่ยวนี้ถือว่าจัดเต็มมากเลยนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ เหลืออีกแถวครึ่ง ต้องเอาให้หมดเลย เพื่อจะได้เท่าๆ กัน ตรงนี้มันหนา ตรงนี้หนา โอ้ หมดบ่ ล้นแล้วนะ หมดไม้ ตัดๆ แล้วขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งเนาะ โอ้ จัดเต็มไปเลย เอาให้หมดแหละ จะขึ้นตรงนี้ให้หมดนะครับผม เสมอเขตแนวเดียวกันนะครับ เจ็ดแถว เหลืออีกเจ็ดแถว สองเที่ยวหมดไหมเนาะ อันนี้ต้องสามเที่ยวเลย ฮะ เอาแล้วครับผม เดี๋ยวออกเดินทางกันนะครับผม ออกเดินทางกันไปนะครับ ครับผม 7 โมง 30 7 โมง 30 มาถึงแล้ว เต็มเลยบัดนี้ ตรงนี้ ฮะ กลางคืนกลางวัน กลางวันบ่ เออ หลุด ไปไงกับคน
มาพี่ มาพี่ มา มา
เห็นรถบ่
มา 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 มา
กลางวันใครด้วยไปใส่คนก็เห็นอยู่ตัวใหญ่ <laughs> กลางคืนเด้อ
ของนำบอลำของเขานั่น กินข้าวเขาแล้ว
เต
ยามกินข้าวเขาลงกินข้าวเขา
เออ ลงได้ก็ยังว่าคนเห็นท่านในกลางคืนนี่
คืนมันบ่ดีดอก
เออ เออ ครับผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวลงของ เอาลง แบ่งครึ่งหนึ่งไปข้างนอก อย่ามันยาวก็ออกไปนู่นแล้ว เอา นี่ มันติดข้างบน คุณยายกลม กลมอุรุต <laughs> พอแล้วยายเอ้ย บ่ได้อาบไปแห่ดอก <laughs> อาบไปเล่นดินอีกคือเก่า
มันบ่ค่อยเล่นหรอก
สองจุดนะครับผม แบ่งครึ่งๆ ชุดนี้น่าจะเยอะอยู่ อัดจัดเต็มเลยชุดนี้ มีผู้ช่วยมาด้วย แต่ช่วย หญ้าใบข้าวยาย โอ้ แต่อ้วนให้ยายเอ้ย จัดเต็มเลย ร่มเย็นสบาย ยายกำไร ยายไม่ขาดทุนหรอกยาย ยายกำไร ฮะ ฮะ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มาดู ยืนดูยายกินหญ้า เต็มปากเต็มคำนะครับ สดจากสวน ดูอะ เต็มปากเต็มคำเลยคุณยาย นี่ครึ่งหนึ่ง อยู่บ้านครึ่งหนึ่งนะครับ แบ่งมา น่าอีกจะสองเที่ยว หมดหรือเปล่า <laughs> มาดูกันนะครับ คุณยายกำไร
ยายกำไร
ขี้ละเอียดดีอยู่ กลมเลยครับ กลม คอตัน สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผม เมื่อเช้าไปส่งต้นหญ้ามา ยังไม่ได้หญ้าสดให้ <laughs> ก็มาหาช่วงบ่าย โอ้ ร้อน ร้อนช่วงบ่าย ได้อ้อยได้เนี่ย กินสดตอนเย็นนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้หา มัวแต่ออกไปส่งหญ้า เลยมาต่อตรงนี้เลยตอนเย็นนะครับ ได้กินตอนเย็น ตอนคืน ใกล้บ้านนะ แปลงนี้ ใส่ใกล้บ้าน แล้งนานเนาะ ฝนหญ้าเหี่ยวแล้วตัว <laughs> บริเวณเหี่ยวก็เหี่ยว ฝนไม่มานะครับผม อ่ะ ได้แล้วสอง เหลืออีกหนึ่ง แล้วก็หญ้ารวมอีกครับ ไป มาถึงบ้านฝนพอดีเลย โอ้ มาถึงฝนตกเลย โชคดีต้น
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ